คนที่ปลูกวานิลาแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ มีอยู่ไม่กี่สาเหตุหรอกหนึ่ง เอาสายพันธุ์มาผิด ครั้งแรกเลยนะ เอาสายพันธุ์มาผิด ไปเอาสายพันธุ์อะไรมาก็ไม่รู้แล้วคาดหวังว่ามันจะติดดอกออกฝัก มันไม่ใช่อย่างที่เห็น มันไม่ออกดอก ก็มีสองมันออกดอกแล้วก็ทำให้มันติดฝักได้ แต่มันไม่หอมน่ะเห็นไหมอันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยก็คือหยิบสายพันธุ์มาผิด สาม รู้สึกว่ามันนาน รู้สึกว่ามันนานมันยาก มันใช้ระยะเวลา 3 ถึง 4 ปี รู้สึกมันนานมาก สี่พอฟังกระบวนการบ่มแล้วรู้สึกโอ้โห มันหลายขั้นตอนจัง แต่จริงๆไอ้คำว่าหลายขั้นตอนมันก็แค่เอาไปตาก เอามาลวก เอามาลวกแล้วห่อทิ้งไว้2 คืนแล้วเอาไปตาก ตากเสร็จแล้วเก็บ เก็บเสร็จแล้วตาก ตากเสร็จแล้วเก็บ เก็บเสร็จแล้วตาก <laughs> อยู่อย่างเงี้ย ทำอยู่อย่างนี้ประมาณเดือนหนึ่งพอได้ความชื้นที่เหมาะสมแล้วก็เอามา แพ็คไว้นะคะแล้วก็ทิ้งไว้อยู่ประมาณ3 เดือน ถ้าคนที่ใจร้อนรู้สึกอาจจะรู้สึกทนไม่ไหวรอไม่ไหว แล้วก็รู้สึกว่า มันยากเนาะมันนานอะกว่าจะได้อะแล้วมันหลายขั้นตอนเหลือเกิน แล้วก็ล้มเลิกไป